เมื่อพูดถึงตลาดกระบะที่ใหญ่ที่สุดในโลกนั้นคงหนีไม่พ้นสหรัฐอเมริกา ซึ่งจัดว่าเป็นตลาดที่ท้าทายที่สุดสำหรับค่ายรถกระบะต่างๆ และมีค่ายกระบะจากทั่วโลกพยายามที่จะตีตลาดนี้ให้ได้ เนื่องจากมีวอลุ่มในการซื้อขายเยอะที่สุดในโลก หนึ่งในนั้นคือค่ายรถกระบะจากประเทศจีนอย่าง Kandi ที่ล่าสุดได้เปิดตัวกระบะไฟฟ้าล้วนอย่าง Kandi Off-road K สามสิบสอง เข้าลุยตลาดอเมริกา ต่อจากโมเดล เค ยี่สิบสาม และ เค ยี่สิบเจ็ด ที่ได้เปิดตัวไปก่อนแล้วในปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา สำหรับ Kandi K สามสิบสอง นั้น แม้ตัวรถจะดูเป็นรถในกลุ่มรถกระบะแบบไม่ผิดเพี้ยน แต่ทางค่ายได้นิยามรถคันนี้ไว้ในกลุ่ม UTV หรือ Utility Terrain Vehicle ซึ่งส่วนใหญ่เรามักจะคุ้นชื่อ UTV ในกลุ่มยานพาหนะขับเคลื่อนสี่ล้อ ที่ถูกพัฒนามาจากกลุ่มรถ เอ ที วี ซึ่งจะเป็นกลุ่มยานพาหนะที่ไม่สามารถใช้งานบนท้องถนนได้ตามกฎหมายโดยถูกเน้นใช้งานในฟาร์มหรือพื้นที่ห่างไกลเป็นส่วนใหญ่ แต่ถึงแม้ว่า Kandi K สามสิบสอง จะถูกนิยามให้เป็นรถในกลุ่ม UTV แต่ตัวรถนั้นกลับมีความยาวมากกว่ารถกระบะจริงๆ อย่าง Ford Ranger เสียอีก ตัวรถมาในภาพลักษณ์รถกระบะไฟฟ้าขนาดกลางตัวถังแบบ Double Cab ยกสูง มีความยาวตัวถังที่ ห้าพันสี่ร้อยสามสิบหก มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเก้า มิลลิเมตร สูง สองพันแปดสิบสาม มิลลิเมตร และมีระยะฐานล้อยาว สามพันเก้าสิบเก้า มิลลิเมตร สามารถรองรับน้ำหนักทั้งผู้โดยสารและน้ำหนักบรรทุกได้ไม่เกิน ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลกรัม รูปลักษณ์หน้าตาของ Kandi เค สามสิบสอง นั้นมาพร้อมกับกระจังหน้าขนาดใหญ่สีดำที่เป็นรูปทรงตัวยูด้านข้างตัวรถนั้นดูสูงในสไตล์ออฟโรด มาพร้อมกับล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วสีดำ พร้อมยางแบบออลเทอเรน ที่พร้อมจะลุยไปในทุกสภาพถนน นอกจากนั้นยังมีชุดแต่งออฟโรดให้เป็นตัวเลือก โดยจะได้รับไฟสปอตไลท์สีดวงบนหลังคา บันไดข้างสแตนเลส วินช์ไฟฟ้าติดตั้งด้านหน้า โรบาร์สีดำขนาดใหญ่ตรงกระบะท้าย ขยับเข้ามาภายในห้องโดยสารนั้นถูกออกแบบให้ดูเรียบง่าย มาในโทนสีเข้มตัดกับสีโครเมียม รองรับผู้โดยสารได้สี่ที่นั่ง ระบบอินโฟเทนเมนต์ของรถมาพร้อมกับหน้าจอสัมผัสขนาด สิบ นิ้ว รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่านบลูทูธ พร้อมติดตั้งหน้าจอแสดงผลการขับขี่แบบดิจิตอลตามแบบฉบับของรถยนต์ไฟฟ้า ด้านพละกำลังนั้น Kandi เค สามสิบสอง มาพร้อมกับขุมพลังมอเตอร์คู่ขนาด ยี่สิบเอ็ด กิโลวัตต์ หรือประมาณ ยี่สิบแปด แรงม้าขับเคลื่อนสี่ล้อ ทำความเร็วได้สูงสุด หนึ่งร้อยห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนอัตราเร่งของรถนั้นไม่มีระบุไว้ โดยตัวรถนั้นจะถูกแบ่งออกเป็น สอง รุ่นย่อย คือรุ่น Standard Range มาพร้อมกับชุดแบตเตอรี่ความจุ ยี่สิบจุดเจ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมง ให้ระยะเดินทางได้ไกลสูงสุด เก้าสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชาร์จ และรุ่น Long Range มาพร้อมกับชุดแบตเตอรี่ขนาดความจุ ห้าสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมง ที่ให้ระยะเดินทางได้ไกลสูงสุด สองร้อยสี่สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง ส่วนการรีชาร์จพลังงานนั้น ระบบรองรับการชาร์จไฟบ้านแบบ เอ ซี สองร้อยสี่สิบ โวลต์ สามสิบสอง แอมป์ ใช้เวลาชาร์จไฟจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเวลา เจ็ด ชั่วโมงครึ่ง ในส่วนด้านราคาจำหน่ายนั้น รุ่น Standard Range จะมีราคาเริ่มต้นที่ สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ เก้าแสน บาท ส่วนรุ่น Long Range นั้น ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่น บาท โดยตัวรถจะเริ่มถูกส่งมอบภายในต้นปี สองพันยี่สิบสอง ในตลาดสหรัฐอเมริกา